สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Channel Thananya ความสุขอยู่รอบตัวนะคะ วันนี้เราก็มาชวนทำขนมกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำทาร์ตเสาวรสกันนะคะ วันนี้เราจะใช้แป้งทาร์ตที่เรามีอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ส่วนผสมวันนี้ก็มีไม่เยอะนะ ก็มีประมาณห้า ห้าอย่างนะคะ ตัวที่เป็นไส้นะคะ นี้จะเป็นไข่แดงนะคะ นี่คือเป็นไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่สามฟอง ไข่แดงสามฟองนะคะ ส่วนไข่ขาวเนี่ยที่เหลือเราก็เอาเก็บไว้นะ เดี๋ยวทำเมนูอื่นได้นะคะ ก็แยก ตัวไข่แดงไข่ขาวไว้นะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะ ตัวครีมนะคะ ตัวน้ำเสาวรสนะคะ ที่กรองเอาเม็ดออกแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกะทิค่ะ ดูนะคะ แล้วก็ตัวทาร์ตเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะไม่ต้องการให้ทาร์ตนิ่มนะ เดี๋ยวเรามาเคลือบทาร์ตก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้เรามีถาดอบนะคะ อันนี้เราใช้แผ่นรองอบนะ หรือว่าจะใช้กระดาษไขก็ได้นะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เรามาตีไข่ให้ผสมกันก่อน อันนี้ ตีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไข่ส่วนหนึ่งนะคะ เอามาทาที่หน้าตัวแป้งทาร์ต เพราะเวลาเราเอาตัวที่เป็นตัวไส้ที่เป็นตัวสับปะรดอะค่ะ เอาลงไปที่แป้งทาร์ต แป้งทาร์ตเราจะได้ไม่แฉะนะคะ ก็คือเป็นการเคลือบไปก่อนหนึ่งชั้น อันนี้เทแล้วเราก็ใช้แปรงนี้ขอขยับนิดนึงค่ะ เราก็เอาตัวตัวแป้งทาร์ตมาเลยนะคะ เราก็มาทาเคลือบแค่เคลือบนะคะ อันนี้เคลือบไว้นะ ใช้สักประมาณยี่สิบชิ้นแล้วกัน ทาแบบเร็วๆที่ติดเยอะก็เทออก นี่เราแค่ต้องการเคลือบเฉยๆนะ ที่มันแฉะๆเราก็เอามาทาตัวอื่นได้นะ เพราะเราต้องการแค่เคลือบ เอาไข่เคลือบเฉยๆ เมื่อเราเคลือบบางๆก็คือเราไม่ต้องเข้าไปอบก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราช่วงที่เราทำไส้อะค่ะ เราผึ่งเขาไว้เนี่ยในอุณหภูมิห้องนะ เดี๋ยวก็จะแห้งไปเองละ เพราะเราทำไม่ได้ทำในห้องแอร์นะคะ เดี๋ยวก็จะแห้งไปเองแหละ เพราะเราทานิดเดียวอะ ไม่ได้ทาเยอะ นะคะ ทาบางๆเฉยๆนะ อีกสักชิ้นหนึ่ง โอเค ค่ะ แล้วเราก็พักเอาไว้ พักเอาไว้นะ อีกสองชิ้นแล้วกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ถาดพักไว้ก่อนนะคะ มาทำตัวครีมกัน ก็เอาไข่ที่เราอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ เอ๊ะที่ไปไหน นี่ค่ะ เทลงไปเลยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลทราย ตัวน้ำเสาวรส ตัวครีมค่ะ กะทิ เราก็ตีให้เข้ากัน โอเค เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราต้องการให้เนื้อขนมเนียนนิดนึงนะคะ เราก็จะมากรอง ตอนนี้กลิ่นสับปะรดหอมมากเลยค่ะ เรากรองนะ เนื้อก็จะเนียนมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กรอง เนื้อขนมเราก็จะเนียนขึ้น นี่ค่ะ ก็มาตักใส่ถ้วยทากันนะคะ ใช้ช้อนนี้ก็ได้ อันนี้ที่เป็นฟองเราก็ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มได้นะคะ บ้านใครมีที่หยอดก็หยอดนะคะ ทีนี้เราไม่ได้เตรียมที่หยอดไว้แล้วเราก็ใช้ช้อนตักนะคะ ตักไปเลย ค่อยๆตักลงไปนะคะ จะได้ไม่เป็นเม็ดนะ ขนมเราก็จะเนียนด้วย หอมมากเลยค่ะ ตัวสับปะรด ตักลงไป โอเค ตอนนี้ตัวน้ำเหลือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ แป้งทาร์ตตัวที่เราไม่ต้องที่ไม่ได้เคลือบนะ ลงไปได้เหมือนกันนะคะ นะ เดี๋ยวจะลองลองสังเกตดูว่าแตกต่างกันไหมนะ ตัวที่เราไม่ได้เคลือบไข่นะคะ ตัวนี้เราได้แป้งทาร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เตากันนะ เดี๋ยวมาให้ดูเตาก่อน มาดูเตาอบกันนะคะ เริ่มดูเตาอบกัน เตาอบก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ขอโทษค่ะ นี่เตาอบเราจะมีอยู่สอง ตัวด้วยกัน แต่เนื่องจากว่าวันนี้ เราอบแบบ ไม่ต้องใช้พัดลมแล้วก็ ขนาดเล็ก เราก็เลยใช้ตัวเล็กนะคะ ซึ่งตอนนี้ เตาตัวนี้นะ เตาตัวนี้ ก็คือตอนนี้เราอุ่นเตาอบไปแล้วนะคะ สิบนาที เราเปิดไฟ อ่อนนะคะ เพราะเราต้องค่อยๆตุ๋นไปก็คือที่หนึ่งร้อยสิบองศา แล้วก็ ที่ เราเพิ่มเป็นที่ขนาด สี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ ไฟบนล่าง เตาแบบนี้ไม่มีพัดลมนะคะ เดี๋ยวเอาขนมใส่เข้าไปเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ